1 2 3 สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดวงชะตานะดูดวงชะตา โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะดูจากวันเดือนปีเกิดนะครับ เวลาเกิดจังหวัดที่เกิด คำพยากรณ์เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยนะครับ สำหรับบริการด้านอื่นๆของอาจารย์นะท่านใดดูสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่อมาได้ ดวงบุคคลนะ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อ มาหาอาจารย์ได้นะ สำหรับดวงชะตาในวันนี้วันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน 2563 นะครับ ขึ้น 7 ค่ำเดือน 8 ปีชวด วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลแบบนี้ นะ แต่สามารถสวดมนต์ไหว้พระได้นะครับ เป็นมงคลในดวงชะตา ผู้ที่ฝันในขึ้น 7 ค่ำ ความฝันดีหรือร้ายจะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด นะครับ สำหรับนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันศุกร์ นะ มีทรัพย์มากนะครับ สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์ จะเสียทรัพย์ นะครับ โอเค <coughs> มาถึงช่วงปรากฏการณ์ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อน เซียมซีในวันนี้ได้ใบที่ 73 นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ วิตกกังวลนะครับ ภายนอกท่านดูมีความสุขแต่ภายใน นั้นเนี่ยไม่ใช่เช่นนั้นเลย เพราะฉะนั้นท่านควรทำจิตใจให้นิ่งสงบ นะครับ แล้วก็ตั้งหลักให้มั่นคง จะเป็นผลดีในดวงชะตาของท่าน ความคาดหวังสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จสมหวัง หากสิ่งนั้นไม่ได้ใหญ่จนเกินตัวมากจนเกินไป นะครับ ความรักของท่านเนี่ยมีโอกาสที่ดีนะ แต่ถ้าท่านคาดหวัง นะครับกับคนรักคู่ครองไว้สูงมากจนเกินไปเนี่ย จะทำให้ท่านผิดหวังได้ในที่สุด นะครับ ธุรกิจการค้าขายในช่วงนี้ ของท่านเนี่ยนะครับควรปล่อยนะเพราะว่าราคาของท่านเนี่ยสูงแล้ว ท่านก็ไม่ต้องไปตั้งหรือปรับราคาอะไรให้มากมายนะครับ การงานท่านมีโอกาสที่จะได้งานทำ นะแต่ก็ไม่ควรที่จะสร้าง เงื่อนไขในการทำงานมากจนเกินไป ต้องการเงินเดือนเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะครับถ้าคุณได้งานมาเนี่ยคุณทำให้ก่อนนะแล้วค่อยว่ากัน นะครับดูสถานการณ์ แวดล้อมด้วยนะ ในด้านการเรียนการสอบของท่านในวันนี้ ก็ถือว่าคุณจะได้คะแนนที่สูงกว่าที่คาดเอาไว้ <coughs> นะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบนะแล้วก็การแข่งขันต่างๆนะครับ มาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิดกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาของ ประจำในวันศุกร์นะครับคนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดเลยก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยดาวพระราหูเป็นกาลกิณีสัญจร1วันในวันนี้ ความคลั่งไคล้หรือศรัทธาในสิ่งที่ยังหาเหตุผลไม่ได้ นะครับจะสร้างความลำบากใจ และอาจก่อให้เกิดความเสียหายกับเจ้าชะตา หรืออบายมุขต่างๆ จะสร้างปัญหาทำให้เกิดความเสียหายนะครับให้ระมัดระวังโรคร้ายที่จะเกิดขึ้นนะและหาสาเหตุไม่พบ ด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเสียหายต่างๆด้วย นะครับ สำหรับคนที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเนี่ยเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าชะตา จะส่งผลให้ได้รับผล ตอบแทนนะครับหรือมีรายได้โชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นผลดีในดวงชะตาของ ท่านนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะระมัดระวังนะครับปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะ เกี่ยวข้องกับ สายตาปวดศีรษะบ่อยนะครับโรคความดันโลหิตโรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็โรคไข้ต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวัง โรคไข้ต่างๆนะปัญหาในด้าน สุขภาพนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ นะเพราะความประณีตเรียบร้อยนะครับของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเป็นที่ เกรงใจหรือศรัทธานะครับเป็นส่วนใหญ่ นะก็จะมีอำนาจนะครับมีวาสนาที่ดีมีคนยำเกรง สามารถทำในสิ่งนั้นได้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับวันนี้คุณก็มีเกณฑ์การติดต่อเจรจานะครับสัญญา เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์หลักฐานบ้านที่ดินที่อาศัยรวมถึงมรดก วันนี้ดาวพุธอยู่ที่ไหนคุณก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคง มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามา นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยคุณจะรับการอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การ สนับสนุนส่งเสริมหรืออุปถัมภ์เจ้าชะตาอย่างดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งตัวนะครับในการพูดคุยเนี่ย บางครั้งพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือ นะครับในคำพูดและฐานะทางการเงินของคุณก็จะดีขึ้น ตามลำดับ นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยคุณจะต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีดำเว้นสีดำ สีที่ดีประจำวันสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีชมพูนะครับในวันนี้ แล้วก็ สีส้มได้นะ ทิศที่ดีประจำวันก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตก เป็นทิศที่เป็นมงคลนะเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ โอเค <coughs> มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะ ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะครับ จะดีหรือร้าย นะก็มาฟังกัน ดาวอังคารเนี่ยนะครับติดพิษนาคเนี่ยนะมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว นะครับวันนี้ คนที่เกิดในวันอังคาร ชาวราศีเมษชาวลัคนาราศี พิจิก นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ จะดีขึ้นในวันนี้ นะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 16:18 น.เป็นต้นไป นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะถือว่าดีขึ้น นะไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆมากมาย นะครับสามารถขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้ และจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังคำพูดนิดนึง นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดาวจันทร์เนี่ยติดพิษครุฑ พิษครุฑหมายถึงภัยทางอากาศ ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 11:10 น.ไปแล้วนะครับ และให้ระมัดระวังไปถึงกี่โมงล่ะนะก็มีคำตอบให้คุณ ระวังไปจนถึงนู่นน่ะ 16:56 น.ตีถ้า 5 โมงเย็นไปเลยก็ได้ นะครับก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะในช่วงเวลาตั้งแต่ 11:10 น.ถึง 16:56 น.ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะ โอเคนะครับมาถึงดูดวงชะตาตาม ลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จานชาร์จแบตนะต้องดึงออกมาก่อน ใช้งานหนักมากนะดูดวงนะวันหนึ่งก็หลายดวงนะ <laughs> มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษในวันนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน นะครับ แต่คุณก็จะมีความสุขในครอบครัวดีนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับ แล้วก็ในทางด้านการเงินนะ วันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทอง มีรายได้เข้ามาที่ดี นะครับ ในด้านความรักเนี่ยเจ้าชะตา นะครับ มีคนรักคู่ครองซึ่งคอยรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะ ถือว่าได้คู่ที่อยู่ในโอวาทที่ดี ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะครับ ในดวงชะตา <coughs> ข้าพเจ้าขออนุญาตถามให้ท่านคุณหมอด้วยเถอะว่าดวงชะตา12ราศีจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ ราศีเมษได้ฟ้า The Hermit นะครับ ในดวงชะตาในวันนี้คุณก็อยากที่รักสันโดษนะ อยู่เงียบๆคนเดียว นะครับ ถ้าใครศึกษาเรียนรู้ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถือว่าคุณก็จะประสบผลความสำเร็จนะ ในเรื่องการหาความรู้การเรียนต่างๆ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยวันนี้การเงินคุณเข้า ยังไงก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับ ในด้านการงานเนี่ยไม่ค่อยดีนัก ใครทำงานที่เสี่ยงผิดกฎหมาย จะมีแต่เรื่องเสียหายและเสียเงินอีกต่างหาก พอได้มาก็อาจจะมีรายจ่ายรออยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการงานให้มาก ของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะ ชาวราศีพฤษภวันนี้คุณได้ฟับ 4ดาบนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็หยุดนิ่ง ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนไหวมากนัก ในวันนี้ นะครับ อาจจะพักผ่อนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะครับ วันนี้ให้คุณระมัดระวังนิดนึง ทรัพย์สินจะสูญหายนะครับ มีเรื่องเสียเงินเสียทอง ก็ต้องดูแลทรัพย์สินของคุณให้ดี มีเรื่องเสียหาย ระมัดระวังมีดบาดกระดาษบาดนิดนึง ในดวงชะตา นะครับของคุณ ในด้านการงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยังอยู่ในภพมรณะ ในดวงชะตาเนี่ยคนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ยก็อาจจะห่างเหิน ห่างหายนะครับ หรือไม่ก็ล้มหายตายจากไป นะ ประมาณนี้ในดวงชะตานะครับ ชาวราศีเมถุนวันนี้ได้ฟอก8ดาบ ในดวงชะตาคุณเนี่ยเหมือนติดกับดัก มีอุปสรรค ล้อมเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ไขปัญหาไปทีละเรื่อง เป็นการดีนะครับ ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับการค้ำประกัน ในเรื่องของคดีความด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงินนะครับคุณก็เป็นคนที่หาเงินหาทองเก่ง นะดาวการเงินก็ไปอยู่ในภพวินาศ นะครับจ่ายแหลกเก็บทรัพย์มาอยู่ในดวงชะตาให้ระวังในด้านของสุขภาพด้วย นะครับวันนี้การงานของคุณถือว่าโดดเด่นมาก สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตานะ ของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎวันนี้คุณได้ฟับ8เหรียญนะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด นะครับอาชีพเกี่ยวข้องกับพวกช่างต่างๆนะก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามาที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในวันนี้คุณอาจจะใช้ความคิดมาก นะครับในการทำงานเกี่ยวข้องกับโชคลาภต่างๆ คุณก็จะมี ความสนใจในการงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องการขาดผลประโยชน์ ส่วนแบ่งต่างๆให้ดี นะครับการเงินคุณก็มีโอกาสที่จะได้จากงานนะแต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคหรือความขัดแย้ง ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาชาวราศีสิงห์วันนี้ได้ฟับ เดอะไฮโรแพน ดวงชะตาของคุณนะครับ วันนี้ให้ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับมีโอกาสได้เข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดี นะครับคุณจะมีความมั่นคง นะสมหวังในเรื่องการงานคุณทำธุรกรรมหรือเครดิตอะไรอยู่เนี่ย จะผ่าน ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับในดวงชะตาเนี่ยคุณจะได้รับชัยชนะนะสามารถปิดการขายได้ นะครับชาวราศีกันวันนี้ได้ฟับ The Moon ในดวงชะตาเนี่ยนะครับอาจจะมีคนพูดถึงกล่าวขานถึงนึกถึงบนถึงคุณ นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้าน ไหนก็แล้วแต่ นะขอให้คุณเชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดาวการงานเนี่ยก็เป็นปฐมเกณฑ์คุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับงานนั้นเนี่ยจะนำพามาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จให้กับเจ้าชะตา นะเป็นอย่างดีเครดิตของคุณก็จะดีขึ้น นะครับมีความน่าเชื่อถือ ในดวงชะตาแต่การเงินคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับ ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟับ8ไม้เท้า ชาวลัคนาราศีตุลนะครับโดยชะตาคุณเนี่ยนะ มีเกณฑ์การเจริญเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับคุณก็จะประสบผลความสำเร็จที่ดีด้วย ในดวงชะตาของคุณนะชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในด้านการงานของคุณในวันนี้ นะครับ การงานของคุณเนี่ยถือว่า จะมีปัญหาอุปสรรค มีความขัดแย้ง นะการงานมักจะสะดุด นะครับ ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สามารถเปลี่ยนงานย้ายงานได้ นะครับ ในด้านการเงินเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับ ในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการใช้จ่าย อริและศัตรูก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมาย นะครับ ศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้ นะ ชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟับ 5ไม้เท้า ดวงชะตาคุณระมัดระวังความขัดแย้งอาจมีเกณฑ์การโต้เถียงกันในที่ทำงาน นะครับระมัดระวังเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกคำพูดด้วย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดาวพุธเป็นอริในดวงชะตา มีอุปสรรคปัญหาวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษเลย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับ ในด้านการเงินเนี่ยถ้าคุณติดต่อดีลเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ คือได้เท่าไหร่เท่านั้นอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับ คิดไปก็เครียดนะในดวงชะตาของคุณ นะรายได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ชาวราศีธนูวันนี้ได้ฟับ The World ในดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณต้องใช้ประสบการณ์ความรู้ นะที่คุณพบเจอมาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ นะครับ จะประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือใครเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จ แต่ต้องใช้ความอดทน ให้มากนะครับ เป็นการดี การเงินคุณมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้าที่เข้าทาง ด้วยตัวของมันเอง นะในเรื่องของการเงินต่างๆ การงานของคุณเร็วนี้นะครับ ถ้าคุณสมัครงานได้งานก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จนะ ชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟับ The Magician นะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทำงานอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ในเวลาเดียวกันเลย ถือว่าเป็นคนที่หัวไวนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ ดาวกัมมะเนี่ยไปอยู่ในภพกดุมภะ คุณก็จะได้เงินจากการงานหรือสิ่งที่คุณทำ วันนี้ดาวการงานโดดเด่นมาก นะครับ สมัครงานได้งานนะถือว่าดีมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับ แล้วก็ในด้านการเงินเนี่ยนะก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการเงินต่างๆด้วย ชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟับ อัศวินถือเหรียญนะครับ ในดวงชะตาของคุณนะคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายเนี่ยถือว่าจะมีผลกำไรที่ดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยบอกได้เลยคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน วันนี้มีโอกาสที่ดีจะมีเงินมีทอง นะครับ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนส่งเสริม ดวงชะตาคุณดี นะครับ ความรักของคุณเนี่ยก็มีความเป็นปึกแผ่น ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรและบริวารด้วยนะครับ ชาวราศีมีนวันนี้ได้ฟับ10ไม้เท้า ชาวลัคนาราศีมีนนะครับดวงชะตาของคุณในวันนี้อาจการงานอาจจะเยอะ นะครับ มีความรับผิดชอบมาก แต่คุณก็จะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด นะครับ คุณก็ต่อสู้ลุยไป เพราะว่าความสำเร็จนั้นเนี่ยอยู่ข้างหน้า นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ โอเค อันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ